โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม GOGI ทีวี วันนี้เราอยู่กันในเกม Dead Space สอง กันใน part ที่แปด ถามว่าตั้งนานทำไมเพิ่งมาลง อ่า ขี้เกียจอะ <laughs> โอเค แต่อย่าไปสนใจเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่า แต่แต่เงินมา โอ้อย่ามาพูดอย่างนี้ได้ป่าวว่ามันแสบแก้วหู โอ้ย อีนิโค นี่ยังจำได้อยู่นะ ยังจำได้อยู่ถึงไม่ได้เล่นนานแต่ก็ยังจะอะอ้าว ถึงไม่ได้เล่นนานแต่ก็ยังจำเนื้อเรื่องได้อยู่ เออ เขาเรียกว่าใส่ใจไง ใส่ใจ ไอเซก ทางนี้ ประตูมันแจมอะ นี่น่าจะต้องเป็นที่สุดท้ายที่ใครสักคนได้มายืนอยู่ตรงนี้ เปิดหน่อยได้ไหม ไม่ แผงควบคุมมันเสีย มันน่าจะพังแผงควบคุมเพื่อกันไอ้พวกซอมบี้ งั้นต้องหาทางอื่นรอบๆ ทางเดียวที่จะเข้าไปได้คือทางพวกเครื่องจักรนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ทางที่ให้คนเดินเข้าไป แต่ฉันว่าฉันสามารถหยุดเครื่องจักรพวกนั้นได้ งั้นทำเลย ไหน อ้าว ฮะ ทำตามขั้นตอนสิ รอก่อนนะสตอต ฉันจะไปหาเร็วๆนี่แหละ โอเค ไป ดีโทนาเตอร์ สัตว์ตก เอ้ย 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 ไอ้อ้วก ไอ้อ้วก กินอะไรไปวะอ้วกอะฮะ อืม อืม ไปไหนมึง ไปไหน ไม่มีอะไรต้องอัพ Zero Gravity ไป ผมเจอทางตันอะ ดูเหมือนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นระบบระบายอากาศนะ ใช่ ถ้าเกิดปิดระบบด้วยมือแรงดันวาล์วทั้งหมดจะอยู่เฉยๆ เพราะงั้นหาทางอื่นเปิดแล้วกันนะ ครับผม อุ๊ย อ้าว คุณคลาร์ก อยู่นี่เอง เพื่อนคุณนี่มือซนชะมัดเลยเปิดไฟทั่วไปหมด ซึ่งก็ต้องขอบคุณมากๆที่ทำให้ผมหาตำแหน่งของคุณเจอ ผมจะปิดตายห้องนี้เลยแล้วกันนะครับ คุณคลาร์ก และคุณก็ได้จบเหตุที่นั่นแน่ ทำไมต้องทำแบบนี้ฟะ ไม่ทำแล้วใครจะทำแล้ว ลาก่อนนะคุณคลาร์ก อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่คิดว่าจะจบเหรอ คิดว่ากูจะผ่านไปไม่ได้เหรอวะ แค่มีเครื่องปั่นล้อมรอบตัวกูเฉยๆเนี่ย หืม แค่มีเครื่องปั่นล้อมรอบตัวกู กูคงผ่าน อ้าย กูเสียววะ โอเค เออ โอเค เอารอพี่อยู่เหรอเนี่ย ขอบคุณครับที่รอกัน เราไปชั้นล่างดีกว่า รอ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 มันลงมา ไป โอเค เอลลี่ ปิดระบบพวกนี้ได้ไหม ไม่อะไทแมนทำอะไรสักอย่างทำให้กูถูกเด้งออกจากระบบเนี่ย ตอนนี้โค้ดไม่ทำงานอย่างเงี้ยเวียนเลย เฮ้ย มันมาละ สตอร์ท ช่วยตรงประตูหน่อย ฉันเห็น ฉันต้องตาม ทำตามขั้นตอน ไม่ มึงเงียบแล้วช่วยกูหน่อย เวนไอ้ อ้าวอ้าวอ้าว เอลลี่ เอลลี่ ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมีประเด็นกันวะ โอเค เดี๋ยวนะ ทางนี้ โอเค เก็บมา เก็บตังค์อ่า ทางนี้มันต้องมีนี่ไง go นั่นมัน เตือนนะน้อง ยิง โหดูมันปล่อยลูก ดูมันปล่อยลูกมันมา แตกสิวะ โอเค พี่ขอแล้วกันนะจ๊ะ ดู เปิด โอเค อ๋อ หมดสักที โอเคกันไหม ไม่เลย ขั้นตอนสามเอลลี่ เงียบ เออกำลังไปนะ <laughs> ฝั่งนู้นก็มีเรื่อง ฝั่งกูเพิ่งเสร็จจากเรื่องมาเนี่ย กำลังไปหา ใกล้ถึงแล้วเอลลี่ อืม ขอเก็บของก่อน มาแล้ว โอ้โหโอ้ยิงกูละ โอ้ไอเซ็ก เออ
Glad to see you've got all your parts.
ดีใจ ที่คุณผ่านทั้งหมดมาได้ เป็นไรปะเนี่ยเออ
Um, yeah.
เออ เป็น เป็น เป็นอยู่แล้ว สเต็ปสี่
No thanks to Twitchy here.
ไม่ มาดูไอ้แค่นี้ก่อน อ่ะ ขั้นตอนสี่ เขารอฉันอยู่
Stross.
สตอร์ทเอ้ย
You okay?
โอเคเปล่า
It's getting worse.
น่าจะไม่ละ
Step four.
อะไรคือสเต็ป สี่
Who will be waiting?
ใครรอเรา หลังจากการขันน็อต หลังจากเข็ม ถูกทิ่มแทง
She'll be waiting. She's not gonna make it.
เ ธอจะรอเรา
We gotta keep moving.
แม่งไม่ไหวแน่ เราต้องไปต่อ แล้วนะ
There's an industrial transport upstairs.
นั่นไง รถขนส่ง
Runs on the same spoke as the commuter train.
วิ่งทางเดียวกัน กับรถไฟ
It should get us to government sector.
เราใช้มันไปที่ Government Sector ได้
One of us will have to deploy it from the gearhouse.
แต่ใครสักคนหนึ่งต้องไปที่ห้องเกลีย อ่า ห้องเครื่องมือ
Stay here and, uh,
งั้นอยู่นี่แล้ว
try to get him on his feet.
ดูแลมันด้วย
Sure, wait.
เดี๋ยวไปดูเอง โอเค ไปต่อ ไม่รอแล้วนะครับ อ้าว chapter เก้าว่ะ เก้าตรงเนี้ย ในเมื่อมันเก้าตรงนี้งั้นเราเข้าไป save ข้างในที่เดิมนั่นแหละดีละ <laughs> เนาะ โอเค ทุกคนสำหรับ Dead Space สอง ใน part ที่ แปด ก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ไว้ไปเจอกันใน part ที่ เก้า ครับ บ๊ายบายฮะ โอเค เนื่องจาก part ที่แล้วมันค่อนข้างสั้นนะสำหรับ Dead Space สอง นะ สิบ กว่านาทีก็จบละ part นี้ก็ ก็เลยเอาต่ออีกสักหน่อยละกันเนาะ โอเค ไป ซึ่งผมจะเปลี่ยนการควบคุมเป็นการใช้เมาส์ ก็บ้าแล้วใช้จอยแทน โอ้ เพราะว่าแบบนิโคอุ้ย นิโคมันน่ารำคาญจริงๆนะ อู้ปืนแรงมาก อุ้ย ไปไหนไปไหน อ๋อ มีใครมาอีกไหม อาจจะไม่เซียนนะ เพราะใช้จอยเล่น ไม่เซียนเลยล่ะ ไม่อาจหรอก อืม อืม บึ้ม บึ้ม บึ้มนะเนาะ โอเค มีของให้เก็บ ไปกด บี ทำไมมันฮิวเลือดอะโถ เพราะว่าเราต้องแบบ เราต้องขายของทิ้งหน่อยละ เราเล่นปืน เปลี่ยนไปเล่นปืนเดียวไหม เฮ้ย ไอ้อ้วก ไอ้ปลาหมึก ไอ้ปลาหมึก อุ้ย มีปลาหมึกสองตัว โอเค ออดิโอ กดไหนวะ เดี๋ยวนะ ทำไมซับไตเติลไม่ขึ้น โอเค ฉากเมื่อกี้ขอไม่แปลแล้วกัน เพราะผมฟังแล้วผมจะอธิบายแทนแล้วกัน นะ ก็คือไม่มีเหี้ยอะไรหรอก คนที่ชื่อสเลนเซ่นแม่งหนี พวกซอมบี้ แค่นั้นแหละ จบ ใช้เป็น พลาสมา ไอ้นี่นี่ว่ะ กดอะไรสโลวะ เอ้ย โอเค กด Y ตาด หมดไหม ไปไหนละ โอเค บอกเลยว่าโคตรดุเดือด ไม่ดูหรอกปืนเราแรงพอดีอัพตันแล้วอะไรประมาณนั้นอะ โอเค เกือบไปแล้วไป ไอ้คำพูดนิโคขอไม่แปลแล้วกันมันแสบแก้วหูมาก เก็บของ ออดิโอวะ นี่คือโซเลนเซนติดต่อ ซี ซี ทุกคนไปตามตำแหน่งของเอลลี่แลนฟอร์ดไปรวมกลุ่มกันให้ไว เราต้องไปแล้วบอส เออกำลังไป โอเค อันนี้อะไร คือเฟรมฟลูกระสุนไฟกระสุนปืนไฟไม่จำเป็น มันจะโอ อืม อ๋อมันมีถังให้นี่ว่ะ เรา reload ไปยังยังไปต่อ ต่อไปไปต่อ ไม่แปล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 มึงจะพูดอะไรก็พูดมากูไม่ฟังด้วยอยากฟังไม่รู้เรื่อง อ้าวทำไมลิฟต์มัน มันโอ้ เอ้ยมันจุกเว้ย อย่าสโลทำไมล่ะจะชักแม็ก งงงกับปุ่มหน่อยโทษที <laughs> ไม่ได้หน่อยนะน่าจะงงมากเลยถ้าเกิดเวลาโลกๆนี่ตายเนี่ย ตัดแขนตัดขาโอเค เฮ้ย ไอ้อ้วน โอเค ไอ้เหี้ยเดี๋ยว มันปล่อยลูก หมดยัง โอเคลูกหมดละ โอเคเอลลี่ฉันเจอรถไฟขนส่งแล้วแต่ดูเหมือนจะเจอปัญหากับระบบหน่อย ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ใช่น่าจะต้องหาวิธีซ่อมสักพักโอเค ซ่อม ยังไงฟะ ยัดเข้านี่วะ อะไรวะเนี่ยงง ไม่ได้ อ๋อ มาใส่ตรงกลางปะ อือ ตรงนี้ โอเค มี stasis ให้เติม ทำอะไรอะ อ๋อ กดปุ่มนี่
All right.
เอาละ
Release the transport.
ได้รถไฟขนส่งละ ไว้เจอ กัน
We'll be right there.
ได้
Strauss, come on.
สตอตมาเร็ว
Come on.
มาเถอะ เข้าหลัง ชอบเข้าหลังจังเลย โอเค อ่า ไป โอเค ไอ้นิโคมึงอีกแล้วทำไมต้องตามหาฉัน ถ้ารู้ว่าฉันตายอยู่แล้วล่ะไอเซก แค่ลืมคำพูดของฉันไปก็จบละ
My head.
ออกไปจากหัวกู
You're not Nicole!
แกมันไม่ใช่นิโค แล้วฉันเป็นใครล่ะไอเซก เออ ไม่รู้ ผี มึงคือผีไง ภาพหลอน แค่นั้นแหละ ไอ้นิโคย มาเอลลี่เนี่ย อันนี้แฟนกูตัวจริง
Hey, you made it.
เฮ้ย เธอรอดวะ ทำดา
Staring at me, Isaac.
ขอมองตาฉันหน่อยเซก
Through the holes in his head.
สตอตฟัง กูสตอตฟัง
Listen to me. Relax.
relax หน่อย relax ไอเซ ก
We have to get out of here.
เราต้องไปนะ
Right.
เออ
Let's go.
ไปเลย พักผ่อนใช่ปะ
My God.
พระเจ้าช่วย
That can't be.
ไม่อยากจะเชื่อเลย
That's the Ishimura.
นั่นคือชิมุระนี่หว่า
Yeah.
ใช่
Used to be the pride of the C E C.
ความภาค ภูมิใจของ ซี อี ซี
Sad story, actually.
แต่เรื่องค่อนข้างเศร้า
I heard everybody on board died.
ได้ข่าวว่าทุกๆคนตายหมดเลยอะ
Some sort of terrorist attack.
เกิดการก่อการร้ายใช่ไหม
What?
ฮะ
Terrorist attack?
ก่อการร้ายเนี่ยนะ
What happened aboard that ship was no terrorist attack.
ไม่นั่นไม่ได้เกินเกิดก่อการร้ายที่ นั่น
What do you mean?
หมายความ ว่าไง
That's where all this started, Ellie.
เรื่องมันคือจุดเริ่มต้นเอล
Everything that's happening here happened on that ship.
ลี่ทุกๆอย่างเกิดขึ้นที่นี่ เคยเกิดขึ้นที่นั่นมาหมด แล้ว
I saw it.
ฉันเจอมากับ ตา
I was on board when it happened.
ฉัน โอ้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
I don't know.
ไม่รู้อะ
Something must be blocking the track.
สักอย่างบล็อกบล็อกรถไฟ
Stay here.
งั้นรอนี่
I'll take a look.
เดี๋ยวผมไปดู บนรถขนส่งไอ้เหี้ย และอะไรมันมาบล็อกทางรถไฟฟะ กำลังกด กด เอ บี อีกแล้วอุ้ย เออ เกมนี้มันมีแบบ หันหลังปะวะ หันหลังเร็วอะ ไม่มีวะ ไม่ถนัดเท่าไหร่ แบบใช้จอยนะ ผมใช้จอยส่วนใหญ่ผมถนัดแบบหันหลังเร็ว เอ้ย เอลลี่สูตรเหรอ Security เอลลี่สูตร เก็บมา สูตรของเอลลี่เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห นี่อะไร Audio ผมทิ้งข้อความนี้สำหรับใครที่ยังรอด พวกนั้นโจมตีเรา คนตายนั่นแหละที่โจมตีเรา ตอนนี้เหลือแค่ผมกับเอลลี่แล้ว เราน่าจะไม่รอด ไม่ แคลบลุกขึ้นมา อีกนิดเดียว พวกมันมาแล้ว ตายหนึ่งดีกว่าตายคู่นะ ไป เอาตัวเองให้รอด ไม่แคลบ แคลบ อ๋อเชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ย โคตรซาดิสนี่เฮียอะไรเนี่ย ตกใจหมด มึงมาทำไม แตกแล้วมึงอะ โทษทีเล่นลุกๆหน่อย ไอสับปะรด มาดิ มากันหมดเลย ไอเวร เฟรมมันเกินแล้วคลิปมันกระตุกด้วยไง ไป ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วผมเล่นเกมสามสิบเฟรมมา จนชินแล้ว มันชินขนาดที่ว่าเล่นเฟรมเกินเกินหกสิบเฟรมไปปุ๊บก็คือจะเริ่มมีอาการมึนหัว นะเลยต้องเปิด motion blur ไงเกมไหนไม่มี motion blur นี่คือมึน มึนแบบจัดๆ โอเคหมด เอ้ยเอ้ยเพิ่ง spawn กูเห็น แขนมึงเพิ่งงอกเลยเวน อือหือ
Ellie, there's a giant tentacle blocking the transport door.
เอเล่ มีปลาหมึกยักษ์ปลาหมึก ปีศาจ
It's wrapped around a big tank.
กำลังพันกับ
A big tank.
แท้งใหญ่ๆแท้งใหญ่ๆเหรอ
Nitrogen trichloride.
ไดโดเจนไดโดเจนคลอไรด์เหี้ยอะไรเนี่ย
Those explode if they overheat.
Perfect.
ระเบิดแน่ถ้าร้อนจัด โอเคเหมือนจะต้องใช้ถัง แบบนี้ ถ้าเราไม่ใช้อะแต่เราใช้เป็นกระสุนนะเนี่ย เหมือนผมจะเจอ นู่น เราสามารถยิงออกไปนู่นได้เลยปะ นี่ไงถัง ดูดไม่ได้เหรออ๋อได้นี่ไง ยิง ดูดถัง ยิง อุ้ย
What? Are you crazy?
มันมีมอน
That one in the middle. If we set that It will incinerate everything in here.
ช้า ยิง ยิงซ้าย ยิงขวา อือ
This whole place is gonna blow! Get up here fast!
โอ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
Isaac!
รู้แล้วรู้แล้วใจเย็น
Look out! There's more coming from holes in the walls!
โอ้โอ้โอ้เละเป็นขี้เร็ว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 โอเคไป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 เลยเร็วกว่านี้
I can't make it go any faster.
เร็วกว่านี้ มันเร็วกว่านี้ไม่ได้เฟ้ยอ๋ออืออยู่ในปาร์ตี้รอดยางกับไฟเออร์พ้นไหมเนี่ยพ้นดิ skill พระเอกเออโอเค
In another situation, I might admire your persistence, Mister Clark.
ผมประทับ ใจในตัวคุณ จริงๆในการเอาตัวรอดนะคุณมิสเตอร์ คลาร์ก
But this is bigger than you and the
แต่นี่มันใหญ่มากกว่าคุณ
lives of everyone on this station.
ใหญ่มากกว่าทุกชีวิตบนสถานีนี้การปฏิบัติการพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ
Looks like it ends here.
ดูเหมือนว่าจะจบที่นี่แล้วนะ
At this point, it's all just dead weight.
นี่คือจุดสุดท้ายที่เราจะตาย
Isaac,
ไอเซก
what did he mean?
หมายความว่าไง
What did he mean when he said dead weight?
หมายความว่าไงที่เขาบอกว่าจุดสุดท้ายที่เราจะ ตายเนี่ย
He's using the solar beam.
ก็คือมันจะ ตัดทางรถไฟ
We gotta stop the transport now!
เราต้องหยุดรถไฟเดี๋ยวนี้เลยอืมแล้วแม่งมาตัด ตัดฉากเนี้ยนะชิบหายแล้วก็หนีไม่ได้
He's cut the station in half. There's no track to get across on it.
มันตัด ไปครึ่งหนึ่งแล้วเราไปไม่ได้
Back us up to the station!
งั้นก็ไปไปที่ station
What? Why?
Just do it, Ellie, hurry!
กลับไป ทำเถอะเอลี่เร็ว
The Ishimura.
นี่ยานชิมุ ระ
If the gravity tethers are still functional, I can...
ถ้าเรา เชื่อมต่อแรงโน้ม ถ่วงได้เราก็
You can snag OPSEC and drag it back?
จะไปได้ จะกลับไปเนี่ยนะ
Isaac, this is ridiculous.
If I can line the tracks up just for a few seconds, you should be able to get the transport across.
นี่มันเหลว ไหล ถ้าเกิดผมทำได้ คุณก็จะขับรถคันนี้ไปได้
Stay ready!
รถรถรถไฟ อ่ะงั้นรอนี่ดูแลสตอร์ทไว้
And take care of Stross.
Isaac, no!
อย่า
This is a really bad idea.
นี่เป็นไอเดียที่แย่ชะมัด
Stick around.
ช่างเหอะ
I'm full of bad ideas.
bad idea เต็มหัวไปหมด <laughs> เออ เออไอ้เหี้ยในหัวกูมีแต่ไอเดียแย่ๆทั้งนั้นแหละนะ อันนี้ดีสุดแล้ว ดีสุดแล้วในหัวกูนะยังไงก็อย่างนั้นว่าได้มาทัวร์ยานอิชิมุระว่ะ on tour ทั่วยาน นี่เหรอยานอิชิมุระทำไมผมไม่เคยเห็นตรงนี้วะ อ๋อไอตรงทางพุ่งปะไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 นี่มันส่วนไหนของยานวะเนี่ย มีกล่องวะพังทิ้ง พังทิ้ง ลิฟต์ ผมเคยมาส่วนนี้ของยานบัว ไม่เคย เอ้า chapter สิบแล้วว่ะ โคตรเดือดเลย ช็อตนี้
Ellie, I'm in.
เรียกผมมาละ
There should still be a computer in the, uh, in the flight lounge.
มันน่าจะมีคอมพิวเตอร์ อยู่ในอ่า
I,
flight lounge
I can check the ship's status from there.
ผมสามารถเช็คยานได้ระบบของยานได้โอเคไหม
Are you okay? You sound a little nervous.
เสียงดูกังวลใช่ไหม
Last time I was here, things didn't go so well.
ล่าสุดที่ผมมา มันแย่
Look, I'll contact you soon.
เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปแล้วกันนะ โอเค ไอเซกนายต้องทำได้เพื่อน มีจุด save ไหมยังไม่มียังไม่มียังไม่มีก็จะเดินต่อจนกว่าจะเจอจุด save อ๋อไอห้องแรกนี่ว่าที่เกิดเรื่องในตอนแรกอะ Dead Space หนึ่งอะ Dead Space Remake ผมเล่นแน่นอนอะแต่ยังไม่ใช่เร็วๆเนี่ยผมเก็บตังค์ผมไม่ได้จะซื้อราคาเต็มด้วยผมจะจ่าย อี เอ Pass อี เอ Play Pro อืมห้าร้อยบาทต่อเดือนหนึ่งอันนี้อะไรเนี่ย
Damn it.
เว้ย เอ้ยไปอย่างที่คิดเลยอะไรเห
That's what I thought.
รอ
The gravity centrifuge is under repair. I'm gonna have to go down to engineering.
ระบบ แรงโน้มถ่วงไอ้เครื่องหมุนมันไม่ทำงานอะผมต้องไปที่โซนวิศวกรรม
This should be interesting.
Is it safe?
สนุกแน่ ปลอดภัยไหม
I don't know how it could be.
ไม่รู้อะ
I'll let you know.
แต่เดี๋ยวได้รู้กันโอเคขอมาดูห้องนี้ก่อนถึงจะ chapter สิบแล้วแต่ยังไม่เจอจุด save ก็ยังไม่ตัดนะผมจะตัดตอนถึงจุด save ไม่งั้นออกไปตอนนี้เดี๋ยว save หายไม่ได้ผมเอาชัวร์ไว้ก่อนนั่นก็ต่ออีกสักหน่อยหาจุด save หาจุด save ไม่ใช่หรอกอ่าน่าจะเจอแล้วมั้งห้องเนี้ยคุ้นๆไม่คุ้นนี่ว่านี่มันห้องวิ่งหนีนั่นแล้วเราจะไปห้องที่หยิบเจอ plasma cut นี่ห้องอะไรวะไม่แปลไม่แปลไม่แปลน่ารำคาญไม่อ่านซับด้วยกูจะเล่นเจอลิฟต์โอเคต่อไปก็เป็นลิฟต์ลงไปชั้นล่างแล้วก็จะเจอกับที่ที่เก็บ plasma cutter มาครั้งแรกถูกต้องไหมถูกต้องไหมถูกไม่ถูกก็ต้องถูกก็ล่ะเอ๊ะมีเบนซ์ด้วยเหรอวะมันไม่มีไม่ใช่เหรอครั้งนั้นอะนี่ไงที่เก็บ plasma cutter นี่ไงรูปปืน plasma cutter ยังอยู่เลยอือตรงนี้สิวะมีเบนซ์วะเบนซ์เบนซ์หมายถึงรถแต่เหรอไม่ใช่พอดีบ้านพี่มันรวยอะไรอย่างเงี้ยโอเคเว่งติดกำแพงล่องหนอีกบักไอเซกเอ้ยห้องแยกซ้ายขวาอ๋อไปไม่ได้ไม่เป็นไรไปทางนี้ถ้าจะไม่ผิดคือตรงนั้นเราจะเจอเทปนิโคหรือเปล่าเทปอะไรสักอย่างเออฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับกับฝันร้ายนี้ flight control อะเหี้ยอะไรเนี่ยมันพูดอะไรมันมันพูดวนซ้ำเหรอไม่รู้อะจะเจอจุด save แล้ว save เลยดีกว่าฟังฟังฟังที่มันพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่านซับเอาถ้าไม่มีซับนี่คือไม่รู้อะเสียงอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องอย่างกับเสียงทีวีซ่านะโอเคทุกคนครับสำหรับ Dead Space สอง ใน part ที่แปดก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันไว้ไปเจอกันใน part ที่เก้าครับบ๊ายบายครับผม